เพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่ในแมปตกปลาสำหรับ Brainrot เย้
เบลอด เย้
เดี๋ยวนะทุกคนวันนี้พ่อมีภารกิจพิเศษนะครับ ทุกคนจะต้องตกปลาให้ได้ตามที่พ่อวาดในกระดานนี้นะทุกคน
ได้ตาลาเล่เหรอ
เดี๋ยวพ่อจะวาดก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันโจทย์อ่าทุกคนห้ามแอบมอง
ไหน เอาแบบมอง
ห้ามแอบมอง ให้เพื่อนๆดูก่อนครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวอะไร อ้าวหนึ่งสองสามโจทย์คือ
ทุงทุง
ทุงทุงซาฮูล่าใครตกได้ทุงทุงซาฮูล่าก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะอ้าวพี่น้องโปรดโยนเบ็ดลงไปก่อนแล้วครับ อ่าทุกคนอุ้ยพี่ปลื้มตกได้แล้ว
คาปูชิโน่
ตัวอะไรสีชมพูอ่ะ
คาปูชิโน่อาซาซิโน่นี่
คาปูชิโน่เหรอเฮ้ยน้องโปรดได้ตาลาเลวตาลาล่าอ้าวยัง
ตาลาเล่ ทำไมนี่นี่บอมมามี
ทำไมวางไม่ได้อ่ะ
บอมมามีได้
เฮ้ยพี่ปลื้มวางไม่ได้น้องโปรดตกที่สามขึ้นมาแล้วนะ
บั๊กอะ
เฮ้ยแย่แล้ว
เข้าเกมใหม่ได้ไหม
น้องโปรดเก่งมากน้องพี่ปลื้มได้ตัวอะไรบอกเพื่อนๆด้วยนะ
เฮ้ย ตาตาตาซาว
ตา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 ซูฮาฮูล่า
ู ชื่อหายากอ่ะ
ยังไม่มีใครได้ทุงทุงซาฮูล่านะทุกคน
โบดิโล
บอมบอดิโลโคโคดิโลพี่ปลื้มได้นะครับ
ผู้บดีแล้ว
เข้าเกมใหม่ได้ไหมบั๊ก
ไม่เอา วางสัตว์ไม่ได้เหรอ
วางสายไม่ได้เข้าเกมใหม่
ได้ได้ได้ อ่าน้องโปรดอยู่ตกก่อนน้องโปรดอยู่ตกก่อน
เขาอุ้ยมัน
โอ้ลอสลอสตาเลลิตัส
หมดแล้วอ่ะ
Brainrot ที่เราตกมาได้เราสามารถขายได้ขายเพื่อไปซื้อคันเบ็ดใหม่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อ
นี่เราบอกได้คำเด็ดทองอันนี้ดีกว่า
โอ้ยคันเบ็ด คันเบ็ดเหล็กคันเบ็ดทองคำ
ทำเบ็ดคำ
คันเวทองคำ
ว้าว
นี่เท่ไหม
เฮ้ยชะมัดเลยคันเบ็ดทองคำ
อุ้ย สปิด เอ้ยเอ้ยหายาก
นี่น้องโปรดบอกว่าหายากเอาเบ็ดทองคำมาหายากเลยอ่ะ ฮึบฮึบอุ้ย
กาลามาลาม
ชื่ออะไรนะ
กาลามาลาแมมบุ
กะละมะลำกระตุ้งตุ้ง
กาลัมมารัมมารัม
ตุ้งตุ้ง
กาลามาลาลาแมมมาดุนเดอก็พี่มาเฝ้า
เจ้าพีชมาเฝ้าด้วย
ตาตาตาซาบูยคือคือ
โอ้ ได้เลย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 
เฮ้ย ต่างคนต่างใครจะขึ้นก่อน อุ้ยน้องโปรดเร็วมาก
ตุ้งตุ้งแน่ตุ้งตุ้ง
อุ๊บ โอ้ขึ้นพร้อมกัน
ตาเร็ว
อุ้ยบริการ
โอ้โบเนกาอัมบาราบู
บริการมาดู
ตุงตุงตุงซาฮูรา
อืมเร็ว
อุ้ยเร็วมากโอ้ยน้องโปรดกดไม่โดน
อุ้ย
อุ้ยตุงทุง
จริงเหรอด้วยน้ำมันได้แล้ว
อ้า ว เออน้องโปรดได้ทุงทุงซาฮูรา อ้าวเซ็นผ่านให้น้องโปรดก่อนครับ
โอ้
จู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 ผ่านน้องโปรดได้ไปหนึ่งคะแน
โอเค
น
ลบ
ลบเลยครับลบอ้าวลบพร้อมๆกันจืบพี่ปลื้ม
ลบลบ
<laughs> เฮ้ยพี่ปลื้มได้ อะไรนะ
ลีลีลีลาลีลา
ลีลาลีลา
ลีลาลีลาลีลาสองตัวเลยอ่า
ลีลีลีลาลีลาโอกาเรโอกาลาไปลาไปลาไป
โจทย์ต่อไป ตัวอะไรดีนะ
อะไร
คืออะไรอ่ะเพื่อนๆ
เพื่อนดูพร้อมๆกันครับ ยางล้อรถยนต์ข้างบนเป็นกบ
ป้า
โบเนกาแอมบาลาบู
มีไหมบอด
มีเมื่อกี้มีคนตกได้อยู่แต่ตอนนี้ใครได้ตกขึ้นมาก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
ระเบิด
บนิก้า
อ้าวโบเนกาแอมบาลาบู
บนิก้า
เนี่ยได้แล้ว
เฮ้ย น้องโบได้เลย
อ้าว
น้องโบได้โบเนกาแอมบาลาบูเอาวิ่งไปรอบเมืองเลยครับเย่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 
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
เย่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 น้องโปรดได้คะแนนที่สองแล้ว
ตัดง่ายมาก
โบเนกาอัมบาลาบูให้ นาทีทองน้องโปรดตกได้ทันทีเลยโบเนกาอัมบาลาบู
ง่ายมาก เพื่อนง่ายมากใช่ไหม
เพื่อนๆง่ายมากอ่าเพื่อนๆนี่ครับ
ชิมแปนซีชิมแปนซีไปเลย
ชิมแปนซีบานานี่นี่ใครได้ก่อนตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่เกี่ยวต้องขึ้นมาหลังจากกติกาบอกวางไว้เลยมาเลยใครได้ขึ้นก่อนตอนนี้
ได้แล้ว ไม่ได้
ชิมแปนซีบานานี่นี่ จะเป็นยังไงครับลูก
บนิก้า
บริก้าอีกแล้ว
พี่ปื้มได้ทำหลังตลอดเลยอะแบบว่าเขาตกได้กันหมดแล้วพี่ปื้มได้ เอ้าขาดน้องโปรดขาด
มันไม่เป็นไร
อุ้ย
ซิมปาซี ซิมปาซีที่ปานานีนี่
โอ้ยพี่ปื้มได้แต่แล้วพี่ปื้มตกน้ำเฮลเม เดี๋ยวฉลามแต่เราเลือก
ซิมปาซี
น้องโปรด อะแอมาจากไหน
ขี้โกง
ไม่ใช่นี่ไง
ตัวเดิมใช่ไหม
ขี้โกง
ไม่ใช่มันระบบตดได้แล้ว
ได้ตอนไหน
ไม่ใช่
ไม่ ตัวนี้ระบบได้ตดได้เมื่อกี้ระบบตดอัน
อ้าวดู วี เอ อาร์ ก่อนครับเอาจริงๆด้วย น้องโปรดได้ชิมแปนซีบานานี่นี่อ้าวรอบแห่รอบเมืองหน่อยแห่รอบเมืองหน่อย
เจ
เย้ เย้ พี่เปื้อน้องโปรดได้ชิมแปนซีบานานี่นี
สามแต้
่
ม
สามแต้ม อ้าวจะได้
ไม่ได้สักอันเลยอ่ะ
เพิ่มไม่ได้ทาน เพื่อนๆตัวอะไรครับดูชัดๆบอมบาซินี่กูซานินี่
บอมบบี้ดิโกซีนี่
นี่กูซีนี่คืออะไรครับห่านเครื่องบินใช่ไหม
ใช่ไป
ห่านเครื่องบิน ห่านเครื่องบินไปเร็ว
เพื่อน มีคน
อ่ะตัวนี้ไม่เกี่ยวนะตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ วี เอ อาร์ คอยตรวจอยู่นะครับ นี่มีเพื่อนมาตกปลาที่บ้านพี่ปื้มด้วยนะ
เอเอ โอ้ยฮอตปอดปอดเพิ่มได้ฮอตปอด
โอ้ย เพื่อนๆพี่ปื้มได้ฮอสปอร์ตก็คือโครงกระดูกที่
เฮ้ย
ที่เป็น
สับปะแป้งสับประหลาด
ใครได้ก่อนได้สามคะแนน
โอ้โหหลุด
ไม่ได้
โอ้ย ยังไม่มีใครได้นะครับ
ไม่ระบบไม่หายาก
เป็นตัวแรไหมครับถือว่าเป็นตัวแรไหมไม่ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ไม่
เร็วเร็ว
ไม่ขอน้ำปนไม่แล
ผมกับผมก็สามคะแนนไหมครับใครจะได้ก่อนน้องโปรดถ้าได้หกคะแนนเลยนะ ถ้าพี่ปื้มได้นี่พี่ปื้มเป็นไอ้นี่เลยนะเสมอน้องโปรดเลยนะโว้ย
ได้หกคะแนน
อู้คาปูชิโน
ตัวแดง
่
น้องโปรดตกน้ำไปแล้วนะครับว้า ว
อะไรอ่ะ
เย้บอมบาบินีกูชี นี่ เย
หกคะแนน
้สามคะแนนน้องโปรดได้เป็นหกคะแนนเกมนี้เราจะสะสมทั้งหมดสิบคะแนนนะน้องโปรดได้สามคะแนนหกคะแนนแล้วพี่ปลื้มยังศูนย์คะแนนอยู่เลยตัวนี้อีกสามคะแนนอ่าสามคะแนนนะเดี๋ยวบอกนะนี่ตัวอะไรครับเพื่อน
สามคะแนนนะ โอลาลูตีน
ๆอูรามิที่นี่อะไรนะ
อะไร
อานานี่นี่อานานี่
อ้าวก็คือสับปะรดคิงคองนั่นเองครับสับปะรดคิงคอง
ได้แล้ว
ตอนนี้ไม่เอา
ได้แล้ว
ตกไม้ตกไม้ใครได้ก่อนได้สามคะแนนครับอ้าว
อยากเอาสี่คะแนนอะ
สี่คะแนนน้องโปรดชนะเลยนะเอาสามคะแนนครับพี่ปื้มจะได้ไหมครับ ได้มาแล้วรอบหนึ่งนะ
ได้แล้ว
ว้าว
ได้แล้ว
แห่รอบเมือ
ได้แล้ว
งโอ้จมน้ำ
เอรอบเมืองเลย
แห่รอบเมืองชื่ออะไรนะครับ
วลาลูตีน
อุลังกุตีนี่อันนั้นนี่นี่
อันนั้นนี่นี่นี่ทำให้พี่ปลื้มมีคะแนนนะครับครั้งแรกเลยพี่ปลื้มตกได้พี่ปลื้มมีคะแนนสักทีหนึ่งนะทุกคนนี่ตัวใหญ่มากเพื่อนขอหรือเปล่าเพื่อนมาขอแล้วน่ะเพื่อนมาขอของขวัญน่ะ
ไม่ไม่โอ้ยอ่ะ
อ่า
เถียเป็ด
อูดฟิโก้คาเมโล
ฟิโก้คามิโลกลับมาอีกครั้งหนึ่งใครได้ก่อนไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ใครได้ก่อนได้สามคะแนน
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เอาโหพี่โก้ก็ไม่รู้อีก
อ่าฟิโก้คาเมโลครับ
อีกแล้ว
โอ้น้องโปรดเปลี่ยนตำแหน่งการตกแล้วนะครับน้องโปรดกดพลาดเฮ้ยยังยัง
พูดได้เหรออุ้ย
อุ้ยหลอด
ฟิโก้คาเมโลฟิโก้คาเมโล ฟิโก้คาเมโลมาฟิโก้คาเมโลเพื่อนเพื่อนเพื่อนเชียร์ใครกดไลค์หน่อยนะ
อู้มันมาดิโล
เฮ้ยฮัทปัด
อุ้ยน้องโปรดได้ฮอสปอต
แคคตัส
ฮัสปัด
ใครเชียร์พี่ปลื้มกดไลค์ให้หน่อยนะ
ใครเชียร์โปรกดไลค์
กดหัวใจให้น้องโปรดหน่อยนะ
ใครเชียร์โปรกดติดตาม
อ่า ใครเชียร์พี่ปลื้มกดไลค์ใครเชียร์น้องโปรดกดติดตามมาเลย
ติดตาม
โอ้ยได้แน่ได้แน่
ฟิกเกอร์คาเมโล โอ้ยเร็วๆแปลกๆนะอุ้ยไม่ทัน
อ้า
ไม่ทัน
โอ้ได้ได้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ฟิตก็ได้แล้ว
ฟิกเกอร์คาเมโลมาแล้ว
ได้แล้ว
แห่ฟิกโก้คาเมโลรอบเมือง
ได้แล้ว
ตอนนี้น้องโปรดนำที่เก้าคะแนนต่อสามนะครับ
สาม
รอบนี้จะหนึ่งคะแนนนะ เป็นตัวเครื่องปรุงยืนคู่กันชื่อว่า
ตะลำมาลำตำตะตุ้มตุบ
ตะลัมบะดัมบะดัมบะดัมบัมบัม
ตะลับมาลำ
อ้าวใครได้ก่อนหนึ่งคะแนนนะครับอ่า
ไปปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม
อ่าน้องโปรดได้
ปั๊ม
บอมบาดิโลโคโคจิโล
ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม
โอ้ยพี่เพิ่มไม่ได้อูรังอุ
อุลังกุตีนี่
อื
ตัง
ม
เพิ่มได้อูรังอุตัง
ปั๊ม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 อะไรมันเหลือพอ
อืม
อืมตัวไหนอ่ะ
สิบสามนาที ว้าวได้แล้วมาตกบ้านเพื่อนทีเดียวได้แล้ว
บัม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 
เฮ้ย ผู้ปฏิโลโคดีโลสีขาว
โอ้ฮอตปอต โอ้โห
ระบบชอบเล่นรถวันระบบจะได้ตัวละแหล
ครับ
ได้แล้วน้องโปได้แล้วชื่ออะไรนะบัม
กะเรามัน
กาลัมบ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 ัมน้องโปที่ลงล่างเพื่อนๆมองไม่เห็นบัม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  น้องโปได้หนึ่งคะแนนเป็น มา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 เป็นสิบคะแนนเย้ ผู้แข่งตบมือให้ ผู้แข่งหน่อยครับชนหมัดชนหมัดหน่อยเย้ ถือว่าวันนี้ตามโจทย์น้องโปรดตกได้ตลอดเลยนะ
ง่ายมากที่เพิ่งพาเล่น
พี่ปื้มได้แต่ตัวที่ไม่ได้อยู่ในโจทย์นะเพื่อนๆโอ้โห
พาเล่น พาพาเล่นใหม่เนี่ย
ดวงดีมากน้องโปรดอ่ะโอเควันนี้เราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายน้องโปรดบ๊ายบายเร็ว
ตกง่ายมากดวงดีโปรดอ่ะเป็นไง
บ๊ายบาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเราจะแข่งกันใหม่